สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ มาดูต้น มะเกลือเลือด แต่ว่าบางท้องที่เขาก็เรียกตะแบกเลือด เพราะไม้ชนิดนี้ถ้าเราลองเอามีดเฉาะถากเปลือกดูมันจะมีน้ำยางสีส้มๆซึมออกมา มะเกลือเลือดเป็น ไม้ยืนต้น ขนาดเล็กถึงขนาดกลาง เป็นไม้ประเภท ผลัดใบแล้วก็ เป็นไม้เนื้อเดียว แต่ก็เป็นไม้เนื้อแข็ง สามารถเอาไป สร้างบ้านเรือนได้แต่ต้องให้อยู่ในร่มนะครับ เอาไปทำตัวไม้ ก็แข็งแรงครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นป่าหินป่าเบญจพรรณ อันนี้ก็เป็นมะเกลือเลือดอีกหนึ่งต้นครับ เนื้อไม้ก็จะออกสีขาว ขาวแบบไม้ครับ ถ้าเป็นต้นรุ่นๆก็สมัยก่อนจะนิยมเอาไปทำ เพิงพักทำกระท่อม ทำเป็นไม้กลมครับไม้ทุบเปลือก เออจะทุบเปลือกง่าย อย่างในท้องถิ่นอื่นๆก็จะอาจจะเรียกชื่ออื่นนะครับ เพราะแต่ละท้องที่จะเรียกชื่อไม่เหมือนกัน แต่แถบนี้ก็จะเรียกมะเกลือเลือดหรือว่าตะแบกเลือด อันนี้เป็นตอไม้ เก่าคร่ำค่าแล้วครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นตออะไร อาจจะเป็นตอประดู่หรือไม่ก็เป็นพวกไม้แดงอะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะเกลือเลือดอีกต้นหนึ่ง คือเปลือกเขาก็จะชอบหลุดชอบ ร่อนออกแบบนี้ครับ ไม้ในป่า เบญจพรรณแบบนี้ครับ ส่วนมากจะต้น สูงเปลาตรง เพราะมันต้อง ขึ้นไปแย่งอากาศกันครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ